โหมดอะไรวะเนี่ยรวมพลังพิทักษ์บ้านเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกูมีบ้านใน Free Fire ด้วยเหรอเฮ้ยโหมดนี้มันจะมี4 4นะครับมีเก็บเหรียญแล้วก็สปริงและก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมชาว Free Fire ที่น่ารักกันทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมาลองเล่นโหมดปาร์ตี้สีสันลองดูแล้วกันว่ามันสนุกหรือเปล่าโหมดนี้มันสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับแต่ว่าผมไม่มีเพื่อนเล่นต้องไปคนเดียวโดดๆ เป็นอะไรเนี่ยคือเราต้องรอใช่ไหมเกมจะเริ่มใน8 7 6 5 4 3 2ดูคนมามุงกันเต็มเลยนี่ครับแผนที่มาแล้วนะฮะ เราเป็นสีแดงนะครับคุณดู แม่สอบของกันก่อนละกันไม่มีปืนที่แบบเฟี้ยวๆให้ผมเลยหรอกครับและอันนี้คือป้อมปราการเราใช่ไหมถ้าป้อมเราพังก็คือเราแพ้นะโอเคมาช่วยกันช่วยกันช่วยกัน เดี๋ยวเปิดไมค์คุยกับทีมเราก่อนละกันนะครับคนบ้านกันไม่คุยกันนี่ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเราจะบุกฐานไหนก่อนมาผมไปช่วยแวบ เฮ้ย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 กูจะจับปืนกูอยู่ตรงไหนอ้าวเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยใครเอ้าคนเราเหรอโอ้ตกใจหมดเลยชื่อปืนกันก่อนละกันนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยฐานเราจะแตกฐานเราจะแตก อุ้ยใครยิงอ่ะ เอาอีผึ่งนี่มันยิง โอ้โหเนียนแล้วมึงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ไอ้นี่มันเนียนมีเนียนมีเนียนเฮ้ยฐานเราจะแตกแล้ว ฐานเราจะแตกแล้วแป๊บเดียวเองอะ เร็วเกินเดี๋ยวไปเอาตังก่อนนี่เราสามารถเอาตังได้นะครับแล้วก็ไปชี้ปืนได้นะครับคุณดู แต่ว่า มันมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วไม่นะ ไม่นะ ไม่ โอ้โห แตกอย่างเร็วว่ะสีแดงเหมือนเดิมถึงจะเหมือนเดิมแต่ว่าน่าจะไม่เป็นไรมั้งเราสร้างที่กำบังกันก่อนแล้วกันนะครับแวบ แวบอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเกือบตกอึ๊บ มามันอยู่ไหน เอามันตายเหรอมันตกตายเหรอมันตกตายใช่ไหมอะไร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 ยิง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  เฮ้ยเรายิงระยะไกลได้อ่ะก็ดู สีเขียวครับ นี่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 เอาเลือดเข่าแทบไม่ลดนะครับ ไม่ลดว่ะคุณดูมันต้องเข้าใกล้ๆว่ะ โอ้โหมันต้องเข้าใกล้ๆเอาใครตกตายอ่ะ <laughs> เราใช้ปืนอูดใส่เลยละกันเห็นไอ้นั่นน่ะมันใช้ปืนอูดเว้ยคุณดู ผมก็ต้องใช้ปืนอูดใส่มันเว้ยเอาพวกสีเขียวก่อนละกันนะครับอุ้ย อุ้ยแล้วกูจะข้ามยังไงเนี่ย อุ้ย เออ อูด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 โอ้ย เราจะเพิ่งใช้เหรียญตัวนี้นะครับเราสามารถเอามาอัพตรงนี้ได้นะครับคุณดู อัพอันนี้ละกันแล้วก็ความเสียหายระดับ HP อ่ะเอากวาดไม่ได้ดีกว่าตังหมดครับชื่อปืนกันไปก่อน และก็เอาเกาะนิดนึงโอเคไอวอไอวอไอวอโอเคสวยสวยจัดสวยจัดโอ้ โอ้ แล้วไม่มีใครมาช่วยด้วยนะประเด็นน่ะ ดูสิ มันแหกหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ฮึบฮึบ เฮ้ยมาช่วยหน่อยไอ้โง่ เอ๊บมีแต่กูนี่แหละดูทรงแล้ว โอเคไปกันก่อนละกันคราวนี้ผมมีปืนแล้ว โอเค เดี๋ยวเอาปืนอูดก่อนละกันมาครับคุณดู เราเฮ้ยมีคนบุกเรามีคนบุกเราไม่ได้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  เออ เออเอากูตกตายโอ้ my god อะไรวะเนี่ยเอ้าคนกูก็ตกตายด้วยเจริญพันโยมชิบหายเพิ่งซื้อปืนมาใหม่ โอ้ my god ทำไมถึงทำแบบนี้วะชิบหายไม่ได้ปืนเลยคุณดู เดี๋ยวพอไหม อยากได้ปืนน่ะ เอ๊บเอ๊บ เฮ้ยมันเป็นสีขาวๆแบบนี้ถือว่ามันจะแตกใช่ไหมนี่ไงแตกเรียบร้อยต่อหน้าเลยโอเคประกอบไปประกอบไปไปเอาเงินก่อนโอ้3,000 3,000เหรียญ3,000 3,200โอเค เราได้ของมาแล้วเว้ย มาเราก็จัดการชื่อปืนกันก่อนละกันโอเคโอเคเราได้ปืนแล้ว รอบนี้ สีไหนเอ้าเหลือแค่สีฟ้าใช่ไหม เราเหลือแค่สีฟ้า โป้งโป้งเฮ้ยใครวะใครยิงอะไรวะ เออเออ เออ เออเอ้ยเอ้ยไม่มีไอวอลใช่ไหม โอ้ โห มันยิงแรงเอาเรื่องอยู่นะ เราลองเอาคาตานะไปฟันดูไหมมันน่าจะได้นะผมว่าคาตานะอยู่ไหนวะต้องไปซื้อที่อื่นวะ ฮึบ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 ป้องกันแบบโง่ๆเลยละกันนะ อ่ะ โอเค โอเคแค่นี้ก็พอเอาคาตานะกันก่อนละกัน เอาแบบหน่วยจู่โจมไงเอาไอ้บอไปอีกนะครับมาพร้อมแล้ว ตอนนี้ เราเป็นหน่วยคอมมานโดเข้าด้านข้างนะครับ แวบ ปุ๊บแฟบ เฮ้ย แวะเอาเกาะก่อนละกัน เกาะยังไม่มีเลย โอเคเรียบร้อย ไปครับอ้าวคนเราฟันอยู่ฟันฟันฟันช่วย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  ช่วยโอ้โหเรียบร้อย ง่ายๆนะครับคุณดูแต่ว่าถ้าเขามาบุกนี่ก็ไม่ง่ายนะซึ่งโหมดนี้สามารถใช้คาตานะหรือว่า อะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่ปืนมันจะแรงกว่าเห็นเลยนะครับคุณดูและโหมดนี้มีคนไลค์ตั้ง100,000เลยนะคุณดูโคตรเยอะลองอีกสักตาละกันสีเขียวทางโล่งไปดิรออะไรล่ะไปดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมาหลอนหมาหลอน แวบอยู่ไหนวะ คาตานะฟันตอนนี้ปั๊บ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 โอ้ลงเร็ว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  เฮ้ยเฮ้ยเอา เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอ้ยโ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 อ้ย เฮ้ยมันมีเกาะมันมีเกาะ โอ้ตายฮะโอเคสีเขียวกำลังจะพังแล้วนะครับคุณดูแต่ว่าเราต้องดูสีเราด้วยถ้าเราจะไปนะมันยืนรอก็เลยเฮ้ยหอคอยของผมโดนใครมา มันกล้าขนาดนั้นเลยเหรอ มันกล้าขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โหพังหมดเลยตรงนี้พังหมดเลยไอ้สีไหนมันกล้าเอ้ยสีเขียวมันแตกแล้วนะคุณดู ไปช่วยเพื่อนเราก่อนละกันเอาคาตานะฟัน โยกโยก ไอ้นี่ใช่ไหมไอ้นี่ใช่ไหมนั่นไงตายซะ เฮ้ย อุ้ย อุ้ยโอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เอาดิ เอาดิ ออกทางนี้ออกทางนี้เราก็ไปฟัน เอบจบจบสวยตาย อย่างน้อยก็ฟันได้นิดนึง เอา <laughs> โอ้โหสีเหลืองถือว่าแข็งแกร่งมากเลยนะครับเราต้องล้อมเลยล้อมตรงนี้เลยล้อมตรงนี้เลยไม่ให้มันมา นี่ไง ไม่ให้มันโดดเข้ามา แวบ ไอ้ตัวเองอย่า เห็นกูอย่าเห็นกูโอ้ยมันเห็นมันเห็นโอ้ย ไอ้เหี้ยโอ้สวยชิบหายเลยมันออกมาตอนที่ผมไปอ่ะเอาเป็นว่าผมคิดว่าฆ่าคนก่อนละกันนะครับนี่ไอ้นี่ เอ้ามันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว จังหวะนี้แหละ ฟัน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 เพื่อนเพื่อนฟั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 น <laughs> เนียนกิฟเนียนกิฟเนียนกิฟฮะเนียนกิฟฮะ เนียนกิฟฮะแตกครับแตกฮะ <laughs> โอ้โหเดียดกีฟเลยจังหวะนี้โอเคนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับชาว Free Fire ที่น่ารักกันทุกคนอย่าลืมกดไลค์ด้วย